สวัสดีครับวันนี้ครับก็อยาก Ikq Lebron FamilyFun อีกแล้ว นี่เราจะไปว่ายน้ำที่หมู่บ้านนั่นเองนะครับ
ใช่วันนี้เราก็จะมา VLOG ชิลๆสบายๆใช่ไหม
ใช่ครับเพราะเราต้องไปอาบเหมือนแบบว่ายน้ำตอนนี้โคตรร้อนเลยคืออากาศที่เนี่ยมันร้อนมากเลยใช่ไหมเพราะว่าเราก็ต้องไปว่ายน้ำมั่งนะครับ
ใช่ ใช่เพราะเดือนนี้เป็นเดือนที่ร้อนที่สุดในประเทศไทยเลยนะ
เอาไหนไปครับ
ผมเอาสไลด์สีขาวไปครับ
อ๋อโอเคครับพ่อก็เอาสไปซ์สีนี้ไปเขียวลายไม้เรียกว่าอะไรไปครับ
สีนี้
ชาร์กสีแดง
นี่เหมาะกับเด็กมากครับแต่เด็กควรจะมี
ดูนี่ครับ
skill เพราะดูตัวทัศน์เนี่ยหมุนติ้ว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 ได้ขนาดนี้ต้องมี skill นะครับไปวันนี้เราไปแบบชิลๆ
เย้
ช่วยไปเล่นไปครับ คืออากาศยามเช้าในหมู่บ้านเรานะครับ โหคิวเร็วมากเลย สวัสดีครับ เจอผู้หลักผู้ใหญ่ต้องรู้จักทักทายสวัสดีนะ นี่ก็เป็น สนามเด็กเล่นนะครับ ในหมู่บ้านแล้วก็ตรงนั้นก็เป็นสนามบาสนะข้างในนู้น
ทุกวัน ไป
นี่ก็ถึง หน้าหมู่บ้านแล้วก็ตรงนี้ก็คือสระว่ายน้ำของเรานั่นเองใช่ไหมอุ้ยโชเกือบตก
วางก่อน
นี่สระว่ายน้ำถึงแล้ว นี่คือสระว่ายน้ำของพวกเรานะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ มาเล่นน้ำหรือทำอะไรคะ เล่นน้ำครับ
เนี่ยตรงนี้เราต้องวัดอุณหภูมิได้ด้วยนะครับ
ครับ โอเคอันนี้เวลาออกโอเคครับเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ ครับวันนี้เป็นวันแรก
ไป ตอนนี้เราเป็นคนแรกเลย
อันนี้เหงื่อแตกแล้วคุณผู้ชมตอนนี้เราต้องรีบ อาบน้ำ
ล้างตัวล้างตัว
ต้องล้างตัวก่อนลงสระใช่ไหม
ใช่ ล้าง
โอเคครับไป ไหนดูอุปกรณ์เราอุปกรณ์อะไรมามั่งวันนี้ ก็คือเราทุ่นลอยน้ำมาเล่นกันด้วยนะครับ
ใช่แล้วก็อันนี้แว่นตากันน้ำบอกเลยอย่างดี
ใส่แว่นตากันน้ำเพื่อนๆแนะนำเลยยี่ห้อนี้สั่งเลยนะใน Shopee ของนาไบจิ
และดูครับ
นาไบจิอะไรเนี่ย
เนี่ยมันก็ต่างกับรุ่นอื่นๆด้วยนะ
ปกติที่ล็อกมันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
ไอ้ที่แบบให้มันแน่นอะแต่นี่มาอยู่ข้างหลังนี่
อืม นี่เห็นไหมมันต่างกับรุ่นอื่นๆใช่มันหลุดแบบหักเลย
แล้วหนาแน่นอันนี้มันจะชอบหลุดใช่ไหม นี่หล่อเลยใช่ไหมข้างหลังเป็นไงดูซิแน่นไปป่ะบอล
แน่นไปครับ
แน่นไปแล้วคุณบอกอย่างดีอ่ะแน่นหายแน่นยัง
หานั่นเหรอ
ผมยังไม่ทำมาเลยนะจะหายแล้วเหรอ อ่ะขอดูท่าลงน้ำของเลบอนหน่อยตรงนี้
ไปเลยบอลไปเลย
ดูท่าเลบอนที่เลบอนเพิ่งฝึกมานะครับยังไง โอ้โหเขาตีลังกาเขาตีลังกาได้แล้วครับ
เหมือนกันเลย
เลบอนว่ายน้ำเป็นยัง
ก็
อ่ะจากตรงนี้ว่ายไป
เป็นนิดนึง
อ่ะเป็นนิดนึงไปที่พ่อกอล์ฟสอนมาทำไงดูท่าครับนี่ท่าถูกต้องแล้วนะเนี่ย แต่จะแบบ <laughs> ยังเหมือนลูกหมาว่ายน้ำมาหน่อยโอเค ดูอิคคิวครับ ฝึกว่ายน้ำมาครับอิคคิว โอเคไปว่ายสวยท่าสวยนี่ว่ายแล้วเอาหน้าลงไป อ่ะขึ้นมาหายใจโอเคครับหายใจต้องหันข้างสิลูก แต่ก็ดีขึ้นเยอะเลยนะเนี่ยอย่างน้อยก็ว่ายมาถึงเฮ้ยอย่าบอกนะว่าจากฝั่งนู้นถึงฝั่งนู้นได้
ใต้น้ำไม่ก็ได้
โอเคเดี๋ยวคิวจ้วงครับโอ้จ้วง stroke ยาวมากครับ ขานี่ยังพ้นน้ำอยู่ถ้าให้ดีนี่ขาควรอยู่ในน้ำนะครับ ค่อยๆฝึกไปครับ ว่ายสวนกันครับ
หาทุ่นกันนะ
หาทุ่นเหรอแต่ทุ่นมา อ่านี่มีทุ่นอยู่ห้าอันนะหันหลัง ต้องกอง Oh no! ได้เยอะนะครับสามสองหนึ่งไป เลบอน มันอยู่ตรงนี้เลบอนเลบอนโดดไปหน่อย
โอ้ยเจ็บโอ้ย อย่าบอกกัน
เอาละ
อย่าบอกกันดิ
โอ้
อย่าอีกกันดิ
จบตัดหน้ามีการหยิกกันด้วยครับขายได้กี่อันแล้วครับตอนนี้ อ่าครับเหลืออ้าวคนละสองอันใครได้อันนี้ชนะเลยครับใครได้อันนี้ชนะใครได้ โอ้เลบอนชนะครับโอ้โหเลบอนได้สามอันนะ
เดี๋ยววันถีบหน้าผม
เอาเขาถีบอย่าถีบหน้ากันนะ
อย่างเงี้ยแล้วก็ถีบ
โอเคเกมนี้ก็เอ็กเลบอนชนะไปครับอันนี้เราจะลองสายใหญ่มั่ง
ให้น้องครับ
สายใหญ่มั่งเอาไหม
ได้ครับ
อืม อืม แต่บอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยใครชนะนี่โหดมากนะเพราะว่ามันลึก เลบอนไปแล้วเลบอนไปแล้ว เฮ้ยเลบอนได้แล้วโหยอดโคตรโหดโอเคครับดูครับใครต่อครับ โหเลบอนได้สองครับโอเค เฮ้ย
สาม
เลบอนโคตรโหด ไอคิว
ไอ้บอลอ่ะจะถีบผมอ่ะ ผมไม่ได้ถีบไม่ได้ถีบ
เลยพ่อไปครับ
ไหนไหนไหน
ทางนี้ทางนี้
แย่งกันไหมอ่ะ
โอ้เลบอน เลบอนได้สี่ครับโอ้โห เอาครับคุณได้เท่าไหร่ครับคุณคิว ได้หนึ่งเลบอนครับ สี่โอ้โห ตอนจะเอาครับผู้ชนะของเราคือเลบอน
เป็นไงกันบ้างครับทุกคน
โอเคครับ
ก็คือถ้าใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe กดหนึ่ง subscribe เราจะได้มาคลิปใหม่จาก อิคคิว เลบอน เบเวอรี่มาตรงนี้แล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
โอ้โหถ้า จัดมาก อุ้ยโหด